สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติและเพื่อนๆสื่อมวลชนทุกท่านเข้าสู่พิธีการแถลงข่าวการจัดการแข่งขันวิ่งเทรล Amazean Jungle Thailand by ยู ที เอ็ม บี ค่ะ วันนี้ดิฉันพัชรีวรรณอมรพิทยากุล รับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ พิธีการแถลงข่าวในวันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากท่านสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีแถลงข่าวค่ะ การจัดการแข่งขันวิ่งเทรล Amazean Jungle Thailand by ยู ที เอ็ม บี เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ได้เห็นชอบกับกิจกรรมที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ เสนอให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันวิ่งเทรลระดับนานาชาติในรายการ Thailand by ยู ที เอ็ม บี โดยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน Amazean Jungle Thailand by ยู ที เอ็ม บี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และได้เห็นชอบให้ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในฐานะหน่วยงานหลักด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และจังหวัดยะลา บูรณาการส่วนราชการในการจัดการแข่งขันวิ่งเทรล Amazean Jungle Thailand by ยู ที เอ็ม บี ในพื้นที่ ที่ได้ชื่อว่าเป็นอเมซอนแห่งอาเซียน นั่นก็คืออำเภอเบตง จังหวัดยะลาค่ะ วันนี้เราจะได้ทราบถึงรายละเอียดการจัดการแข่งขันในปีนี้ รวมถึงโอกาสในการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศ ผ่านการท่องเที่ยวเชิงกีฬาที่สามารถผลักดันให้เป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่พิธีการแถลงข่าวเรามาทำความรู้จักกับ Amazean Jungle Thailand by ยู ที เอ็ม บี ผ่านวิดีทัศน์ชุดนี้ค่ะ เชิญรับชมค่ะ และนั่นคือวิดีทัศน์กิจกรรมการแข่งขันวิ่งเทรล Amazean Jungle Thailand by ยู ที เอ็ม บี ครั้งที่ผ่านมาค่ะ และแน่นอนว่าความสนุกความประทับใจแบบนี้กำลังจะกลับมาอีกครั้งในวันที่ สองถึงห้า พฤษภาคมนี้ที่เมืองเบตงจังหวัดยะลาค่ะ และต่อจากนี้ค่ะ ขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีแถลงข่าว การจัดการแข่งขันวิ่งเทรล Amazean Jungle Thailand by ยู ที เอ็ม บี ซึ่งในวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสี่ท่านที่จะมาบอกเล่าเรื่องราว แล้วก็รายละเอียดของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งในลำดับแรกค่ะ ขอเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านสมศักดิ์เทพสุทิน ในฐานะประธานกรรมการยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนา จังหวัดชายแดนภาคใต้กล่าวเปิดงานแถลงข่าวค่ะ
ท่านสื่อมวลชนที่รักทั้งหลายครับ ผมในฐานะประธานกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ เชิญชวน ท่านสื่อมวลชนและก็ท่านผู้มีเกียรติ ที่นั่งอยู่บนเวทีแห่งนี้นะครับซึ่ง ประกอบไปด้วย ท่านผู้แทนของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา คุณกิติชาวดี และ ท่านรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการจังหวัดชายแดนภาคใต้คุณชนะทันแสงพุ่ม และที่สำคัญที่สุด ผู้จัดการ ยู ที เอ็ม บี เอเชีย มิสซิสซาบีนาเดอนาได ทั้งสี่ท่าน จะได้พูดถึงและ ได้บอกให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบว่าเรา จะมีกิจกรรมในการวิ่ง ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกวิ่งเทรล นะครับ ในช่วงของวันที่ สาม ถึงที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเดือนนี้เดือนหน้านี้ ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ในแนวทางของรัฐบาล ซึ่งจะต้องดูในเรื่องของ การพัฒนา และเรื่องของความมั่นคง นี่คือส่วนหนึ่งของการพัฒนา ที่อยากเราอยากจะบอกให้ชาวโลกได้เห็น ถึงความสวยงาม ความเรียบร้อยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในช่วงของผู้คนในจังหวัดยะลา ในอำเภอเบตง ในเส้นทางที่ต้องวิ่งผ่าน เป็นเส้นทางที่สวยงาม จุดเริ่มต้นคืออุโมงค์เบตง มงคลฤทธิ์อยู่กลางเมืองเบตง วิ่งผ่านสถานที่สำคัญเทือกเขาสันกาลาคีรี จุดชมวิวทะเลหมอก จาเลาะกางาจุดชมวิวทะเลหมอก คูนุงศิริปัต อุโมงค์ปิยมิตรเหล่านี้เป็นต้นว่ามีความสวยงามและมีการพัฒนา เมืองในจังหวัด เบตง จังหวัดยะลาเมืองเบตงเป็นอย่างดียิ่ง ในการจัดการแข่งขันครั้งแรก นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย จากผู้คนที่เข้ามาวิ่ง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า คน ทั่วประเทศ และจากประเทศ อื่นๆอีก สี่สิบแปด ประเทศ สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ สองร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท ในครั้งนี้มีผู้สมัคร เข้ามาร่วมกิจกรรม กับของเรานี้ เริ่มเปิดสมัครตั้งแต่ธันวาคม ที่ผ่านมานะครับ มีถึง สามพันสี่ร้อยแปดสิบ คนจาก สี่สิบแปด ประเทศทั่วโลกนะครับ เป็นต่างชาติเช่นมาเลเซียจีนญี่ปุ่นและอื่นๆ ต่างชาติ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คนไทย เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นคนยะลา หกสิบเอ็ด กทม สิบสอง สงขลา ห้าเปอร์เซ็นต์ และอื่นๆ คาดว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ สามร้อย ล้านบาท ในส่วนตรงนี้ในรายละเอียดในเรื่องของการจัดงานต่างๆ ว่าเรามีประเภทไหนอย่างไร นะครับ ที่เราจะวิ่ง มีรางวัลกี่ประเภท และก็ในเรื่องของการต้อนรับของการดูแลในส่วนต่างๆ ผู้เกี่ยวข้อง ของเรานะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้แทน ของกระทรวงการท่องเที่ยว ก็จะได้พูดคุยถึงแนวนโยบายของกระทรวงท่องเที่ยวและท่านอื่น นะครับ มิสซิสซาบีนาก็จะพูดถึงเรื่องของความยิ่งใหญ่ของ ยู ที เอ็ม บี เอเชียวิ่งเทรลตรงนี้เนี่ยมีความยิ่งใหญ่ อย่างไรให้พี่น้องประชาชนผู้คนที่ยังไม่ได้รับทราบได้รับทราบถึงกิจกรรมอันยิ่งใหญ่นี้ ก็ผมก็ขอใช้เวลาเบื้องต้นตรงนี้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอเชิญท่าน ผู้แทนของ กระทรวง ท่องเที่ยวและกีฬาครับ คุณกิติชาวดีเชิญครับ
ครับขอบขอบพระคุณครับกับเรียนท่านสมศักดิ์เทพสุทินรองนายก รัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านชลนันท์แสงพุ่มรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการ บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ มิสซิสซาบิน่าเดอนาได ยู ที เอ็ม บี Asian Director และแขกผู้มีเกียรติรวมถึงพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ การจัดการแข่งขัน ในครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่ได้ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นศูนย์อำนวยการ บริหารจัด จังหวัดชายแดนภาคใต้การกีฬาแห่งประเทศไทยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลา และหน่วยงานอื่นๆตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดยะลาในการนำเสนอศักยภาพด้านการท่องเที่ยวและการกีฬาของจังหวัดชายแดนภาคใต้สู่พี่น้องประชาชนชาวโลกนะครับนโยบายการพัฒนาการท่องเที่ยวและการกีฬาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของกระทรวงการกีฬาจะมุ่งเน้นไปในหลายมิตินะครับอย่างแรกเราส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา มุ่งเน้นให้เกิด การส่งเสริมการจัดการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ ในเขตพื้นที่ชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกีฬาที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ และวัฒนธรรมศิลปะชีวิตการเป็นอยู่ เช่นการวิ่งเทรลนอกจากจะดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ นอกจากการจัดการแข่งขันวิ่งเทรลแล้วเนี่ยก็จะมีการเดินป่า การจัดงานเอ็กซ์โปกีฬา ไฟประดับเมือง เทศกาลอาหาร การยิงธนูโบราณ รวมถึงมวยไทยซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลนะครับ สอง การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวเห็นว่าในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นพื้นที่มีศักยภาพ มีศิลปะวัฒนธรรม มีธรรมชาติที่สวยสดงดงาม โครงสร้างพื้นฐานที่เราควรจะเข้ากลับเข้าไปดูแล ไม่ว่าจะเป็นการสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ การแนะนำให้พี่น้องประชาชนได้เห็นได้สัมผัสถึงแหล่งท่องเที่ยว ป้ายแอปพลิเคชันต่างๆ ที่จะแนะนำการท่องเที่ยว ตลอดจนห้องน้ำเส้นทางการทาง ร้านอาหารแหล่งช้อปปิ้ง สิ่งที่เกิดอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวต่างๆ เพื่อจะเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยว ซึ่งทางกระทรวงการท่องเที่ยวเชื่อว่าตามที่ท่านนโยบายท่านทางรัฐบาลจะส่งเสริมการท่องเที่ยวในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อส่งเสริมทางด้านเศรษฐกิจและความสงบสุข ผมเชื่อแน่ว่านโยบายนี้จะเป็นนโยบายที่สำคัญจะก่อให้เกิดความสงบสุข แล้วก็เกิดการท่องเที่ยวในสามจังหวัดทางชายแดนภาคใต้นะครับ แล้วก็ข้อที่สามเป็นการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมอันดี ซึ่งอัตลักษณ์ของประเทศไทยในหลายจังหวัดในหลายพื้นที่ในหลายภูมิภาคของเราจะมีความแตกต่างกัน เพื่อส่งเสริมให้เห็นว่าในประเทศท่านในประเทศไทยนั้นมีวัฒนธรรมที่หลากหลาย แต่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เห็นว่าเมืองไทยของเรามีดีอย่างไร มีอัตลักษณ์ที่มันโดดเด่นได้อย่างไรนะครับ อันที่สี่ครับ เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะบุคลากรเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ กระทรวงให้สำคัญกับการเพิ่มทักษะ วันนี้เองเราจะไปแหล่งท่องเที่ยวที่ไหน ถ้าไม่มีมัคคุเทศก์นำทาง ไม่มีคนในท้องที่ท้องถิ่น ให้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวว่าจะทำอย่างไร จะไปตรงไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และที่สำคัญครับ เราต้องเตรียมตัวให้พี่น้องประชาชนได้เตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นอย่างมากมายในอนาคต เพื่อประชาชนได้ตื่นรู้ว่าการจะเป็นเมืองท่องเที่ยว การจะสร้างเศรษฐกิจรายได้จากการท่องเที่ยวควรทำตัวอย่างไร เพื่อปรับทัศนคติแล้วก็ดูว่าเราจะได้มีพี่น้องประชาชนที่เป็นยิ้มสยาม ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของประเทศไทยเราอย่างแท้จริงนะครับ เรื่องความสร้างความมั่นคงครับ กระทรวงมุ่งเน้นสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานความมั่นคง เพื่อสร้างความปลอดภัยให้นักเที่ยวท่องเที่ยว ส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวมีความมั่นใจในการเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ สุดท้ายการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน กระทรวงมุ่งเน้นส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน ให้ชุมชนได้รับประโยชน์ ในการท่องเที่ยวเพื่อเห็นว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่มีเกิดการท่องเที่ยวแล้วมีผลประโยชน์มีรายได้และสิ่งที่สำคัญที่สุดครับรู้จักหวงแหนแล้วก็รักธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ที่บรรพบุรุษของเราได้ปกป้อง มาตลอดเวลาสำหรับผืนแผ่นดินไทยนะครับ การแข่งขัน Amazing Jungle Thailand by ยู ที เอ็ม บี สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นตัวอย่างที่ดีของการนำนโยบายการพัฒนาการท่องเที่ยวและกีฬาในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาไปปฏิบัติ เรามั่นใจว่าการแข่งขันในครั้งนี้จะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกีฬาในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจการสร้างงานสร้างรายได้และนำชื่อเสียงมาให้กับ พี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงประเทศไทยให้เป็นที่รู้จัก กับ ประชาชนในทั่วโลกนะครับต้องขอขอบคุณหน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ที่ร่วมกันทำให้การแข่งขันในครั้งนี้ ประสบความสำเร็จและขอให้สนุกกับการแข่งขันและสัมผัสกับความงดงามทางธรรมชาติ ป่าอเมซอนเมืองไทยในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณคุณกิติชาวดีเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นอย่างสูงค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณชนะทันแสงพุ่มรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้กล่าวถึงโอกาสของ ขออภัยค่ะ ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญคุณซาบิน่าเดอดานาย ยู ที เอ็ม บี Asian Director จะได้กล่าวถึงแนวโน้มและโอกาสในการยกระดับ Amazean Jungle Thailand by ยู ที เอ็ม บี สู่สนามเมเจอร์ค่ะ
Good morning, everyone. <laughs> It's an honor for me to stand here with you today on behalf of U T M B World Series. My name is Sabrina Donadei. I'm U T M B Asia Director.
เอ่อคุณซาบีน่าบอกว่าสวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มางานร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้ในฐานะตัวแทนของเอ่อกลุ่ม ยู ที เอ็ม บี ค่ะ
In the heart of Thailand, there is a little hidden gem, which is in Betong. <laughs> Amazean Jungle Thailand by U T M B is bringing the opportunity to athletes from all over the world to experience this new adventure.
ค่ะ คุณซาบีน่าบอกว่าเอ่อพื้นที่ในอำเภอเบตงเปรียบเสมือนเป็นอัญมณีที่ล้ำค่า ซึ่งเปิดโอกาสให้กับนักวิ่งต่างชาติได้มาสัมผัสอัญมณีเหล่านี้ในในเมืองไทยค่ะ
Yes, Amazean, uh, Thailand Jungle by U T M B is more than a race. It's a really, uh, the unification between the local community and the sport athlete, of course, but also, uh, this is a combination of the community, the organizer, and, and the trail runners to protect the wilderness, the environment, which is precious. <laughs>
ซึ่งการพาที่พื้นที่งาน Amazean Jungle Trail ของเราเนี่ยค่ะ เป็นงานที่เปิดโอกาสให้กับนักวิ่งต่างชาติได้เข้ามามีมีส่วนร่วมในพื้นที่อีกทั้งงาน Amazean นี้ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มผู้จัดคณะกรรมการจัดงาน ประชาชนในพื้นที่รวมถึงเจ้าหน้าที่ต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ให้ร่วมกันรับรู้แล้วก็ปกป้องเอ่อสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นอัญมณีของเราค่ะ
Yes, we are very, very proud to have the opportunity to gather the local community, the trail runners from all around the world, and experience this adventure together in Betong.
และงานนี้ก็ยังเปิดโอกาสนอกจากเอ่อการเป็นการสร้างความร่วมมือระหว่างชุมชนในพื้นที่ แล้วก็ยังเป็นการเปิดโอกาสให้นักวิ่งต่างชาติได้เข้ามาเอ่อประสบเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เป็นการผจญภัย เปิดโอกาสให้ได้เข้ามาร่วมผจญภัยกับป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่เราอีกด้วยค่ะ
It also attracts the, some of the best runners in the world because, um, U T M B World Series is, uh, forty-three events around the world today. And the winner, the podium, they have the opportunity to have an automatic entries to the final at U T M B Mont Blanc in Chamonix, France.
ค่ะเอ่อผู้ชนะของรายการ Amazean Jungle Trail เนี่ยค่ะ ก็จะมีโอกาสที่จะได้เข้าไปเข้าร่วมแข่งขันงาน ยู ที เอ็ม บี ที่ประเทศฝรั่งเศสด้วยค่ะ
Thank you. <laughs>
ค่ะ
ขอบพระคุณคุณซาบิน่าเดอนาได ยู ที เอ็ม บี Asia Director เป็นอย่างสูงค่ะ
ผมฟังคุณซาบีน่าเนี่ยได้พูดถึงจังหวัดเบตงเป็นเมืองที่เป็นเพชรที่ซ่อนนะอยู่ในจังหวัดภาคใต้ในพื้นที่ดังกล่าวเธอมาหลายครั้งแล้วเธอมาวิ่งแล้วมาดูทัศนียภาพอะไรต่างๆเป็นสิ่งที่น่ายินดีมากนะครับฝรั่งต่างชาติหรือผู้คนที่เขาเคยมาเขาประทับใจอันนี้คนไทยหรือพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหลายเนี่ยก็ยังไม่ไม่เคยไปอันนี้ก็ลองให้พิจารณาดูผมขอให้คุณชนะทันแสงพุ่มนะครับรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริการจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งจะเป็นเจ้าภาพร่วมกับการกีฬากระทรวงท่องเที่ยวและการกีฬานะครับซึ่งจะเป็นเจ้าภาพร่วมกันเชิญครับคุณธนชันครับ
ผมขอนำเสนอข้อมูลเพื่อให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนสั้นๆนะครับ ก็จำเมื่อสักไม่กี่เดือนที่ผ่านมาท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมกับท่านรัฐมนตรีหลายท่านและหนึ่งในท่านรัฐมนตรีที่ไปก็คือท่านรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ไปภาคใต้เป็นครั้งแรกแล้วก็เมืองแรกที่ไป แล้วมีคำชื่นชมโดยเฉพาะการนอนค้างคือเบตง นึกออกในข่าวนะครับท่านก็มีข้อสั่งการมาทางท่านรองนายกซึ่งวันนั้นเองท่านรองนายกเนี่ยก็มีการนำเสนอข้อมูลไปนะครับว่าทางสบตในฐานะที่เป็นหน่วยฝ่ายเลขาของคณะกรรมการยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้จะมีการแข่งขันกีฬาหนึ่งอย่างก็คือ เอส ที ที ครับ ซึ่งเพื่อเพื่อเมื่อเพิ่งแถลงข่าวไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับแต่วันนี้เราพูดถึงเรื่องเบตงเทรลซึ่งก็เป็นการแข่งขันกีฬาอีกประเภทหนึ่งทั้งนี้ในส่วนของการแข่งขันเบตงเทรลเนี่ยไม่ได้มองเรื่องเอ่อของการแข่งขันอย่างเดียวนะครับอย่างที่ทางท่านกิติพูดถึงว่าเบตงเทรลเนี่ยวัตถุประสงค์หลักก็ตามนโยบายท่านนายกตามนโยบายท่านรัฐมนตรีคือทำยังไงให้สามารถสร้างเศรษฐกิจรายได้จากพื้นที่ได้ตัวเลขคร่าวๆที่มีการนำเสนอไปนะครับไม่ว่าจะเป็นปีหกหก สองร้อยห้าสิบกว่าล้านเศษนะครับแล้วก็ปีหกเจ็ดคาดการณ์ว่าสองร้อยแปดสิบกว่าล้านแต่ใจจริงเนี่ยเมื่อดูกิจกรรมต่างๆตามที่ทางท่านกิติพูดถึงว่ากระทรวงท่องเที่ยวจัดเต็มโปรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมวิ่งเทรลในวิ่งเทรลเองเนี่ยก็จะมีกิจกรรมวิ่งเทรลวิ่งเที่ยวดื่มกินเช็คอินเบตงนะครับการเดินป่าระยะไกล hiking นะครับมวยไทยไฟประดับเมืองเอ็กซ์โปกีฬาเทศกาลอาหารยิงธนูโบราณครับก็กิจกรรมที่เป็นกิจกรรมเสริมทั้งหมดโดยเฉพาะการโปรโมทเรื่องมวยไทยซึ่งเป็นกิจกรรมที่สำคัญมากเพราะว่า มวยไทยเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวชาวมาเลแล้วก็รัฐที่ติดกับ เบตงคือเปรักนะครับแล้วก็ไปอีกหนึ่งชั่วโมงเศษก็คือปีนังเป็นรัฐที่ค่อนข้างมีฐานะของมาเลเซียซึ่งก็เป็นหนึ่งใน twin city ที่ท่านรองท่านรองนายกมีดำริจะทำเรื่องของคู่เมืองคู่การพัฒนาซึ่งในปีหน้าก็จะเห็นทั้งสองเมืองกับเบตงกับเปรักแล้วก็ปีนังเนี่ยเป็นเมืองการท่องเที่ยวการค้าชายแดนที่นำไปสู่เรื่องของการสร้างเศรษฐกิจและมูลค่าร่วมกันได้นะครับ ก็ขอว่าอย่างนี้ครับทางพื้นที่เองมีความพร้อมสูงมากนะครับเรามีประสบการณ์การจัดมาสองปีเศษแล้วเรามีอาสาสมัครเกือบห้าร้อยคนที่ทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็ออกดอกออกผลในกิจกรรมต่างๆถ้าผู้สื่อข่าวพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านมีโอกาสนะครับ ทาง ยู ที เอ็ม บี เนี่ยตอนนี้ก็ได้ไปสร้างในเรื่องของจุดเช็คอินที่จะโปรโมทเรื่องการท่องเที่ยวไม่ใช่เฉพาะแค่เบตงนะครับก็จะมีส่วนของการนำน้องที่ทางท่านเลขานุการรัฐมนตรีท่องเที่ยวพูดถึงเป็นมัคคุเทศก์นะครับแต่ทำในเรื่องของการเป็นจุดเช็คอินที่จะทำไปสู่เรื่องของการท่องเที่ยวที่มีลักษณะใกล้เคียงในพื้นที่อื่นๆนะครับเช่นสุขิรินเช่นแวงซึ่งมีลักษณะของการท่องเที่ยวเชิงภูมิศาสตร์เช่นเดียวกัน ไปท่องเที่ยวจุดเดียวเราสามารถที่จะเชื่อมต่อไปยังการท่องเที่ยวในอำเภอเบตงอำเภอสุขิรินอำเภอแวงได้ซึ่งก็เป็นความคาดหวังและก็เป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการจัดแข่งขัน Amazean Trail ซึ่งทั้งหมดก็เป็นไปตามที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีให้ใช้เรื่องของเศรษฐกิจนำโดยเศรษฐกิจที่พูดถึงก็คือผ่านเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องของนวัตกรรมครับขอบคุณครับ
มีมีคำถาม อะไรบ้างไหมครับ ถ้ามีคำถามก็เชิญครับท่านสื่อมวลชน ไม่มีก็ขอขอบคุณนะครับ